กรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานด้านกิจการโทรคมนาคมค่ะ ลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นสาธารณะ เพื่อติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน ด้านกิจการโทรคมนาคม ประจำปี 2563 ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ พันเอก ดร.พีรวัส พรหมกลัดพะเนาว์ กรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานด้านกิจการโทรคมนาคม เปิดโครงการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานด้านกิจการโทรคมนาคมประจำปี 2563 ที่ห้องประชุมอู่ทอง โรงแรมคลาสสิคคามิโอ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งจัดขึ้นโดยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง โดยมีตัวแทนจากภาครัฐและเอกชนและประชาชนทั่วไป เข้าร่วมรับฟังและแสดงความคิดเห็นค่ะโดยกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน ด้านกิจการโทรคมนาคมหรือว่ากตป.ก็กล่าวว่าทางกตป.ค่ะมีกำหนดการลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นสาธารณะ เพื่อติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานด้านกิจการโทรคมนาคม ประจำปี 2563 ทั้งหมด 5 จังหวัดใน 5 ภาค ซึ่งภาคกลางได้เลือกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะในกิจการด้านโทรคมนาคม ได้แสดงความคิดเห็นในหัวข้อการประมูลคลื่นความถี่ 5G นะคะ การส่งเสริมให้มีโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมร่วมกัน มาตรการช่วยเหลือประชาชนและผู้รับใบอนุญาตในช่วงวิกฤตไวรัสโควิด -19 และความคืบหน้าของแผนการดำเนินงานที่สำคัญ ได้แก่การจัดระเบียบสายสื่อสาร การนำสายสื่อสารลงใต้ดิน และการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุฉุกเฉินแห่งชาติเป็นต้นค่ะ ซึ่งในการประชุมนี้นะคะก็จะมีการรวบรวมข้อมูลจากผู้ประกอบกิจการและผู้บริโภคในพื้นที่ เพื่อให้การประเมินการดำเนินงานของสำนักงานกสทช.ตั้งอยู่บนพื้นฐานข้อเท็จจริงและข้อมูลต่างๆ และเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างสูงสุดค่ะ